ความตายนี้พระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ว่าให้นึกบ่อยๆ นึกจนมันเห็น แล้วก็นึกจนมันเข้าใจลึกซึ้ง จนเกิดความสลดสังเวชในมรณะความตายของเราและของสัตว์ทั้งหลาย ของคนทั้งหลาย ถ้าผู้ใดภาวนามรณะกรรมฐานจนเกิดขึ้น จิตใจสงบ ระงับ ตั้งมั่น เป็นสมาธิภาวนาก็ดี หรือมีความสลดสังเวชในมรณะภัยหรือความตายนี้ จิตใจจะเปลี่ยนแปลงไป ความโกรธก็จะเบาบาง เลิกได้ละได้ ความโลภ ความอยากได้ในใจ ก็จะได้เลิกได้ละได้ ความหลงในจิตในใจ ตัวเราก็จะเลิกได้ละได้ เพราะว่ามรณะภัยนั้นคือความตายนั้นหนา เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใด ผู้นั้นจำเป็นต้องตาย จะมาอ้างว่าข้าพเจ้ายังเด็กอยู่ อย่าเพิ่งให้ข้าพเจ้าตายเลย ให้อยู่ไปดูโลกต่อไปก่อน ธรรมดาพระยามัจจุราชคือความตาย มันไม่ได้ยกเว้น เมื่อได้วาระของผู้ใด ผู้นั้นก็จำเป็นจำไปต้องตาย โอวาทธรรม หลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาปล่อง ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่